Julep, julep, julep,
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มีอยู่ทุกคนเช่นเคยค่ะ
กลับมาเข้าสู่เกมที่ สอง ของวันนะครับ เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับ นั่นคือคู่มันที่สุดของวันนี้ เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับ ผ่าน อี เอส พี เอ็นแอล
อือหือ
เอ Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ แอล เอ Clippers ครับศึกทีมร่วมเมืองครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สาม จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ สอง ครั้งแรกเนี่ยเป็น แอล เอ Clippers นะคะที่กวาดชัยชนะไปได้ทั้ง สอง ครั้ง แอล เอ Lakers ในวันนี้ค่ะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกขยับเอา Austin Reaves Dwight Howard แล้วก็ Trevor Ariza ลงสนามแทนนะคะ เปิดเกมมาค่ะทั้ง สอง ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่า แอล เอ Lakers จะยิงวงนอกแย่มากเลยค่ะ แต่พวกเขาเนี่ยก็ได้การทะลวงวงในจากทั้ง Russell Westbrook แล้วก็ LeBron James รวมถึง Dwight Howard แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะการเล่นของ แอล เอ Clippers เนี่ยมีความลงตัวมากกว่านะคะ
อืม
พวกเขาค่อยๆ run ห่างออกไปเรื่อยๆค่ะ บางช่วงเนี่ยนำห่างอยู่กว่า สิบหก แต้ม Terance Mann กับ Reggie Jackson ก็เป็นผู้นำในการทำแต้มของ แอล เอ Clippers แอล เอ Lakers เนี่ยก็พยายามเกาะแต้มไปเรื่อยๆค่ะ จบครึ่งแรกเนี่ย Lakers ตามอยู่ สิบ แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ แอล เอ Lakers เนี่ยรวมพลังกันไม่ปล่อยให้ LeBron James หน่วยคนเดียว Russell Westbrook ก็ทำได้ดีนะคะ รวมไปถึง Dwight Howard ค่ะที่วันนี้เก็บแต้มรอบๆปากห่วงและก็ rebound ช่วยทีมเป็นอย่างดี Talen Horton-Tucker ก็มาในช่วงครึ่งหลังนะคะ รวมไปถึงการยิง สาม คะแนนของคาเมโล anthony จากที่ตามอยู่กว่า สิบหก แต้มในช่วงครึ่งแรกนะคะพวกเขาไล่มาจนกลับขึ้นมานำในช่วงท้าย quarter ที่ สาม ทั้ง สอง ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้อย่างสนุกมาก แอล เอ Clippers ก็ไม่ยอมไม่ง่ายนะคะ พวกเขาได้อาเมียคอฟฟี่ค่ะที่กดไปถึง สิบสอง แต้มจาก สิบสี่ แต้มที่ตัวเขาเองทำได้ในช่วง quarter ที่ สี่ ร่วมกับลุคเคนนาร์ดค่ะ โอ้โห ทั้ง สอง ทีมเนี่ยสู้กันเบียดกันจนมาถึงช่วงท้ายเกมเลยนะคะ และในช่วงท้ายเกมเนี่ยมีการรีวิวภาพช้ากันไปมาทำให้เวลาในเกมเนี่ยยืดไปกว่า ยี่สิบนาทีเลยนะคะ
จริงครับ
มีรายละเอียดมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้แอดมินเอเนี่ยมาอธิบายให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งก่อนที่สุดท้ายจะเป็น แอล เอ Clippers ที่เฉือนเอาชนะ แอล เอ Lakers ไปได้แบบปวดใจแฟนๆในสนามเหลือเกินนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีม แอล เอ Lakers ได้ LeBron James ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound สาม assist วันนี้ยิงไม่ดี turnover เยอะด้วยค่ะ Russell Westbrook สิบแปด แต้ม สาม rebound หนึ่ง assist ยิงไม่ค่อยดีมากนะคะ แต่ก็ไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียว แอล เอ Clippers ได้ Terance Mann สิบเก้า แต้ม สิบ rebound เป็น double double ที่ยอดเยี่ยม Luke Kennard สิบแปด แต้ม หก rebound สอง assist ยิง สาม คะแนนลงไปถึง ห้า ลูกในฐานะตัวสำรองด้วยค่ะ ช่วยทีมได้เยอะมาก จบเกม แอล เอ Clippers เอาชนะ แอล เอ Lakers ได้อีกครั้ง หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อยสอง ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ สาม ต่อ ศูนย์
สำหรับเกมวันนี้ของ แอล เอ Lakers นะครับถือว่าเป็นเกมแรกหลังจากที่กลับมาจาก All Star Break แต่พอเห็นการเล่นของ แอล เอ Lakers ในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็น แอล เอ Lakers เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกอีกครั้งหนึ่งก็ตาม พวกเขายังคงมี pattern แบบเดิมนะครับนั่นคือเปิดเกมมาเนี่ยต่อสู้ได้ดีมากๆเลยครับและพอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ก็แผ่ว quarter ที่ สาม เร่งขึ้นมาครับต่อสู้ได้อย่างสนุกเลย แล้วสุดท้ายก็แพ้ไปแบบระทึกใจปวดใจแฟนๆแบบนี้ครับนี่คือ pattern ของ แอล เอ Lakers ในฤดูกาลจนถึงตอนนี้นะครับ lebron James ในเกมวันนี้นะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับการยิงในภาพรวมทั้งหมดของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง หรือว่า สาม คะแนนก็ตามการลุยเข้าไปปิดแต้มใต้แป้นการลุยเข้าไปปิดแต้มบริเวณปากห่วงเนี่ยวันนี้ต้องชื่นชมการเล่นเกมรับของ แอล เอ Clippers ทุกคนช่วยกันรุม lebron James ได้เป็นอย่างดีเลยครับทำให้เกมของเขาเนี่ยค่อนข้างยาก วันนี้ไม่สามารถทำแต้มแตะระดับอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้มได้ก็เลยทำให้สถิติของเขานะครับหยุดไว้ที่ ยี่สิบสาม เกมติดต่อกัน แต่การทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้ม ยี่สิบสาม เกมติดต่อกันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว lebron James เองแล้วนะครับ russell westbrook ในเกมวันนี้นะครับข้อดีของเขาคือไม่มี turnover เลยสักครั้งหนึ่งก็ต้องขอคารวะนะครับในจุดนี้ตามที่เคยพูดเอาไว้ แต่จุดอื่นๆครับการยิงในภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือว่า สาม คะแนนเนี่ยโดยเฉพาะ สาม คะแนนวันนี้ก็ไม่ลงเลย ตัวของเขายังคงมีปัญหานะครับในการปิดแต้มบริเวณรอบๆปากห่วงทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นจุดเด่นของตัวเขามาโดยตลอดนะครับที่พวกเราเห็นการแข่งขันของเขาใน เอ็น บี เอ แต่ตอนนี้เหมือนไม่ใช่ russell westbrook คนเดิมเลยครับลูกจังหวะง่ายๆลูกจังหวะที่ควรทำได้เขาก็พลาดไปเทรเวอร์อาริซ่าในเกมวันนี้นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งครับที่แสดงให้เห็นว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมบุกการเล่นเกมรับก็ตาม การยิง สาม คะแนนจริงๆ แล้วตัวของเทรเวอร์อาริซ่าเนี่ยทีมต้องการเอามาเป็นผู้เล่นลักษณะแบบ ทรี and D นะครับนั่นคือการยิง สาม คะแนนแล้วก็ช่วยป้องกันวงนอก แต่ไปๆมาๆเนี่ยตอนนี้เทรเวอร์อาริซ่าดูแล้วสภาพร่างกายของเขาไม่ไหวแล้วจริงๆครับและอีกคนหนึ่งนั่นคือออสตินรีฟนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกนะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเอง ในจุดนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับเขาได้รับความไว้วางใจจากแฟรงค์โวโกเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าออสตินรีฟเนี่ยคือผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft เป็น rookie ด้วย การที่ได้รับเป็นตัวจริงแบบนี้เนี่ยถือว่าโอ้โหสมภาคภูมิมากๆเลยครับแต่ส่วนตัวก็ยังมองนะครับว่าการเล่นของออสตินรีฟเนี่ยเป็นสำรองทีเด็ดน่าจะเหมาะกว่า พอมาเป็นตัวจริงยืนยาวๆแล้วเนี่ยเกมของเขายังคงดูไม่ค่อยโดดเด่นครับไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายหรือว่าความฟิตต่างๆเนี่ยดูแล้วอาจจะยังไม่ถึงอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาของเขาจริงๆนะครับไปพัฒนากันต่อไปครับน่าจะไปเป็นตัวสำรองทีเด็ดน่าจะเหมาะกว่า แต่คนที่น่าชื่นชมในเกมวันนี้อีกหนึ่งคนนะครับนั่นคือ ดไวท์ ฮาวเวิร์ดวันนี้เขาลงเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี เพื่อนๆลองดูนะครับการปิดแต้มบริเวณรอบๆปากห่วงเนี่ยเขาทำได้อย่างต่อเนื่องมากๆนะครับและที่สำคัญนั่นก็คือการ rebound วันนี้เนี่ยเจ้าตัวจัดไป สิบสี่ แต้มกับ สิบหก rebound สิบหก rebound เนี่ยมี rebound เกมบุกถึง เจ็ด ครั้งนะครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยสำหรับ แอล เอ Lakers ในวันนี้ เขาต่อสู้กับอีวิซ่าซูบักต่อสู้กับไอเซฮาร์เทนสไตน์ได้เป็นอย่างดีครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งปวงก็ยังรู้สึกว่าแฟรงค์โวเกิลเนี่ยยังหาการใช้งานที่ลงตัวของดไวท์ฮาวเวิร์ดกับ แอล เอ Lakers ชุดนี้ไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเกิดเทียบกับตอนครั้งแรกที่ทั้งคู่ร่วมงานกันเนี่ยตอนนั้นดไวท์ฮาวเวิร์ดดูดีลงตัวกว่านี้เยอะเลยในส่วนของทัพสำรองนะครับวันนี้ต้องชื่นชมคาเมโล anthony ครับที่กลับมาจากการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับพักไปนานพอสมควรเลยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เขาทำผลงานให้กับ แอล เอ Lakers อย่างเต็มที่แล้วละครับโดยเฉพาะการยิงวงนอกเสียดายอยู่นิดเองครับจังหวะสุดท้ายลูกสุดท้ายเขาไม่สามารถทำได้แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็ต้องถือว่าคาเมโล anthony เนี่ยช่วยทีมอย่างเต็มที่แล้วจริงๆอีกคนนึงนั่นคือไทเรนฮอร์ตันทักเกอร์นะครับในเกมวันนี้เนี่ยแต้มทั้งหมดของเขานะครับสิบหกแต้มเนี่ยมาเฉพาะในช่วงครึ่งหลังแบบเน้นๆเลยสิ่งที่แฟนๆ แอล เอ Lakers ต้องการจากไทเรนฮอร์ตันทักเกอร์ก็คือผลงานลักษณะแบบนี้ครับแต่ต้องเป็นผลงานที่สม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่าดีแบบนี้ปุ๊บแล้วหายไปอีก สามสี่ เกมแล้วเดี๋ยวก็กลับมาดีแบบนี้อีกเขาต้องมีความสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องมากๆครับเพราะว่านั่นคือสิ่งที่ แอล เอ Lakers ต้องการเหลือเกินขณะนี้การต่อสู้ของทั้งคู่เนี่ยนะครับระทึกมากๆเลย แอล เอ Lakers กับ แอล เอ Clippers ในวันนี้จนกระทั่งเข้าสู่ช่วง ยี่สิบห้า วินาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยืดเยื้อเหลือเกินแต่จะขอเริ่มแบบนี้นะครับจังหวะที่ russell westbrook เขาลุยเข้าไปแล้วก็ยิงมุมข้างแล้วไม่ลงจังหวะนั้นเนี่ย lebron James เนี่ยลอยเข้ามานะครับแล้วก็เก็บ rebound ตัวเขาใกล้จะออกแล้วแล้วเขาก็ดีดส่งไปให้จังหวะที่โรเบิร์ตโควิงตันมาตัดเนี่ยกรรมการก็เป่านะครับว่าเป็นจังหวะที่บอลเนี่ยออกไปหลังจาก play นั้นทันทีนะครับ tyronn lue เนี่ยเขาก็ขอเวลานอกแล้วก็ขอทำ challenge เลยแต่พอหลังจากที่ทำ challenge ปุ๊บเนี่ยกรรมการดูรีวิวครั้งแล้วครั้งเล่านะครับร่วมสิบนาทีได้ตอนนั้นนี่คือนานมากๆเลยกินข้าวไปดูไปก็ยังรีวิวไม่จบเลยครับแต่หลังจากที่ได้ข้อสรุปนะครับทำให้ lebron James และก็แฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาหัวเสียมากๆเลยเพราะว่ากรรมการเนี่ยเป่ากลับคำตัดสินนะครับกลายเป็นลูกบอลออกของ lebron James ไป แอล เอ Clippers ได้การครองบอลกลับมาจังหวะนี้เนี่ยแฟรงค์โวเกิลหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาให้คำอธิบายที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังต่อไปแต่ในเกมจังหวะเดียวกันนี้เนี่ยตัวของ lebron James ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเขามายืนตรงกลางสนามครับบริเวณโต๊ะเทคนิคเนี่ยแหละอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาครับริชาร์ดเจฟเฟอร์สันเนี่ยแหละครับสมัยที่อยู่กับคลีฟแลนด์คาวาเลียสทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันเขาก็บ่นให้เพื่อนเขาฟังนะครับบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยกรรมการเขาเป่าเป็นโรเบิร์ตโควิงตันทำบอลออกพอมีการ challenge มีการดูรีวิวเนี่ยจะต้องดูรีวิวจังหวะของโรเบิร์ตโควิงตันไม่ใช่มาดูจังหวะรีวิวของ play เขานี่คือสิ่งที่ lebron James เนี่ยเขาบ่นใส่ริชาร์ดเจฟเฟอร์สันนะครับแล้วแฟนๆอย่างพวกเราก็ได้ยินเข้ามาด้วยถามว่า lebron James พูดถูกไหมก็ถือว่ามีประเด็นนะครับแต่กรรมการเขารีวิวแล้วเขาก็เห็นว่า lebron James เนี่ยทำออกก่อนนะครับที่จะบอลจะมาถึงโรเบิร์ตโควิงตันนี่คือคำตัดสินของกรรมการครับก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องตามนั้นต่อไปพอหลังจากนั้นแป๊บเดียวเองครับ play ต่อไปเนี่ยก็มีการดูรีวิวภาพช้ากันนานมากๆนะครับนั่นคือจังหวะที่ตัวของ reggie jackson เนี่ยพยายามจะเลี้ยงบอลข้ามครึ่งสนามนะครับให้ทันก่อนแปดวินาทีแต่สุดท้ายเกือบจะแปดวินาทีอยู่แล้วกรรมการเป่าฟาวใส่ไทเรนฮอร์ตันทักเกอร์ทันใดนั้นเองครับตัวของแฟรงค์โวเกิลเขาก็ขอเวลานอกแล้วก็ทำการ challenge ทันทีกรรมการก็ดูรีวิวนานพอสมควรเลยครับแล้วก็กลับคำตัดสินเช่นเดียวกันบอกว่าไทเรนฮอร์ตันทักเกอร์ไม่ได้ฟาวแต่ว่าการครอบครองบอลยังคงเป็นของ แอล เอ Clippers ต่อไป แอล เอ Clippers หลังจากนั้นครับแทนที่จะข้ามบอลส่งไปให้ครึ่งสนามเลย ก็ยังมาส่งให้กับ Reggie Jackson เลี้ยงข้ามไปอีก มันก็ไม่ทันแน่นอนครับ เพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึง สอง วินาทีเนี่ยก็จะต้องถึง แปด วินาทีแล้ว สุดท้าย แอล เอ Clippers ก็เสีย แปด วินาทีนะครับไม่สามารถก้าวข้ามครึ่งสนามไปได้ ก็เลยทำให้ แอล เอ Lakers เนี่ยยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะกลับมาเอาชนะ แอล เอ Clippers พอขอเวลานอกเสร็จปุ๊บเนี่ยบอลอยู่ในมือของ lebron James ครับ lebron James เนี่ยพยายามดูจังหวะแล้วเขาโดนทีม แอล เอ Clippers เนี่ยรุม พอโดนรุมปุ๊บเนี่ยก็ดีดส่งไปให้กับคาเมโล anthony เชื่อเหลือเกินว่าแฟนบาสทั้งโลกนะครับอยากจะให้ lebron James เป็นคนปิดแต้มเป็นคนชี้ตัดสินเลยว่า แอล เอ Lakers จะแพ้จะชนะไม่ใช่คาเมโล anthony เพราะว่า แอล เอ Lakers ตามอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับพอดีดไปให้กับคาเมโล anthony ซึ่งก็ค่อนข้างไกลเส้น สาม คะแนนอยู่เหมือนกัน และคาเมโลก็ตัดสินใจยิง สาม คะแนนนะครับและมันก็สั้นไป แอล เอ Lakers ก็เลยแพ้ไปแบบปวดใจแฟนๆในสนามเหลือเกินใครที่ดูเกมการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยนะครับ สามสิบ วินาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันคู่นี้เนี่ย เวลาจริงๆตามบ้านเราเนี่ยยืดไปร่วม ยี่สิบ นาทีนะครับ คือนานมากๆเลย สิ่งแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาพยายามจะเลี่ยงให้ไม่ให้เกิดขึ้นมากที่สุด เพราะว่ามันยืดเยื้อมากๆเลยครับ แล้วก็ไปกระทบกับระบบการการถ่ายทอดสดในภาพรวมต่างๆนะครับ หลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับ แฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ อย่างที่บอกว่าจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ เขาเน้นเลยครับจังหวะที่โรเบิร์ตโควิงตันทำออกเนี่ยแล้วมีการขอ challenge เนี่ยกรรมการควรจะรีวิวเฉพาะจังหวะของโรเบิร์ตโควิงตันครับเขาบอกว่าถ้าเกิดกรรมการเนี่ยย้อนกลับไปรีวิวจังหวะที่ lebron James ทำออกทำไมไม่รีวิวย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปจังหวะก่อนที่ lebron James จะลอยมา rebound ตัวของ lebron James โดนผลักหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะรีวิวกันไม่สิ้นสุดครับ นี่คือสิ่งที่แฟรงค์โวเกิลเขาออกมาให้เหตุผล ซึ่งพอฟังสิ่งที่แฟรงค์โวเกิลออกมาพูดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ กรรมการจริง ๆ แล้วตามกฎคือควรจะต้องปักหลักกับการรีวิวที่มันเป็นปัญหาที่มีการ challenge ไม่ใช่รีวิวย้อนหลังต่อไปต่อไปแบบนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ตัวของแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ ดังนั้นครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าในรายงานการตัดสินของกรรมการหรือว่า last two minute report เนี่ยเขาจะว่ายังไง ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนฟังนะครับ สุดท้ายนะครับการต่อสู้ในเกมวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่า แอล เอ Lakers จะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม แต่มันก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของ แอล เอ Lakers คาบ้านแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความเซ็งของแฟนๆ แอล เอ Lakers อย่างที่แอดมินตูนพูดจริงๆนะครับพวกเขายังคงอยู่ในอันดับ เก้า ต่อไปนะครับแม้ว่าจะแพ้ในวันนี้ก็ตาม แต่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยถ้าเกิดยังคงเป็นแบบนี้เนี่ยก็คงไม่น่าจะไปเกินอันดับ เก้า ใน Play In แล้วล่ะครับถ้าเกิดจบอันดับ เก้า ในการแข่งขัน Play In เนี่ยนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องทำการแข่งขัน Play In ถึง สอง เกมนะครับต่อสู้กับทีมอันดับ สิบ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปยื้อกับผู้แพ้ระหว่างทีมอันดับ เจ็ด กับทีมอันดับ แปด อีกครั้งหนึ่งเชื่อเหลือเกินว่า แอล เอ Lakers ไม่ต้องการแบบนั้นครับแต่พวกเขาจะขยับอันดับได้หรือเปล่าเนี่ยเราต้องมาติดตามชมกันต่อสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะรอรับการมาเยือนของ New Orleans Pelicans นะครับเป็นเช้าวันจันทร์ สิบ โมงนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่า New Orleans Pelicans กำลังกระหายชัยชนะต้องการจะเข้าสู่พื้นที่ Play In ให้จงได้ครับมาดูกันซิว่า แอล เอ Lakers เนี่ยจะต้านไหวหรือเปล่าห้ามพลาดครับ หันไปดูในส่วนของ แอล เอ Clippers กันบ้างครับ พอพูดถึง แอล เอ Clippers ปุ๊บเนี่ยต้องย้ำกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทีมของพวกเขายังคงไม่มีพอลจอร์จยังคงไม่มี kawhi leonard แล้วก็ยังไม่มีนอร์แมนพาวที่เพิ่งเทรดมาพร้อมๆกับโรเบิร์ตโควิงตันแต่ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับพอพูดถึงพอลจอร์จกับ kawhi leonard ปุ๊บเนี่ยนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าล่าสุดเนี่ยแม้ว่าจะมีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าอาการบาดเจ็บของพอลจอร์จเนี่ยจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าเขาจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่เพื่อนๆร่วมทีมทุกคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เร่งรัดนะครับเขาบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็กลับมาลงสนามเมื่อนั้น ในส่วนของ kawhi leonard ก็เช่นเดียวกันนะครับยังคงไม่มีความชัดเจนจากทีมนะครับว่าตัวของเขาจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้หรือเปล่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่ ยังไงเราก็ต้องมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับสำหรับ สอง คนนี้ แต่ถึงแม้ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยขาด สาม ตัวหลักแบบนี้เนี่ยนะครับคนที่เหลือในทีมทุกคนเนี่ยก็ยังร่วมกันต่อสู้ได้เป็นอย่างดี ทั้งๆที่หลังจะจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของ tyronn lue เนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีการเตรียมตัวที่จะต่อสู้กับ แอล เอ Lakers เนี่ยน้อยเกินไปยังดีไม่พอด้วยซ้ำไป แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็ร่วมกันต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนะครับและเพื่อนๆลองดูผลงานของ แอล เอ Clippers ครับวันนี้เนี่ยเขาใช้ผู้เล่นทั้งหมด เก้า คนลงสนามทำการแข่งขัน เจ็ด จาก เก้า คนเนี่ยสามารถทำแต้มถึง สอง หลักได้หมดเลยนะครับนำโดย Terrence Mann ครับวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลย ในจุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าการเล่นเกมรับของ แอล เอ Lakers ไม่ค่อยดีครับเราเห็นการทะลวงห่วงง่ายๆหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับของ Terrence Mann วันนี้เป็นตัวนำเลย Reggie Jackson วันนี้อาจจะไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะการยิงวงนอก แต่เขาก็ยังไปเสริมในการเล่นอย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มการ rebound ต่างๆ ปล่อยให้ลุคเคนนาร์ดครับในฐานะผู้นำในทัพสำรองในวันนี้นะครับยิง สาม คะแนนเป็นชุดๆเลยครับถือว่าเป็นกำลังสำคัญให้ผู้เล่นตัวจริงชั้นยอดเลยนะครับร่วมกับโรเบิร์ตโควิงตันโรเบิร์ตโควิงตันเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ลักษณะแบบเทรเวอร์อาริซาเลยเป็น ทรี แอนด์ ดี คือช่วยยิง สาม คะแนนช่วยป้องกันการเล่นเกมรับต่างๆในภาพรวมของทีม แต่เขาก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีกว่าเทรเวอร์อาริซาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราเห็นว่า tyronn lue เนี่ยเปลี่ยนตัวเอาโรเบิร์ตโควิงตันมายืนเป็นเซนเตอร์เลยนะครับต่อสู้กับ lebron James เป็น small lineup แบบสุดมันไปเลย และที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคืออาเมียคอฟฟี่ครับในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็น quarter ของเขาเลยนะฮะจังหวะที่ แอล เอ Clippers กำลังตันๆกำลังอึดอัดอึดอัดเนี่ยเดี๋ยวอาเมียคอฟฟี่เนี่ยก็ทำแต้มได้เดี๋ยวก็ยิงระยะกลางบ้างเดี๋ยวก็ลุยไปปิดแต้มรอบๆปากห่วงบ้างเดี๋ยวก็เก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษและที่สำคัญครับจังหวะลูกโทษสำคัญเนี่ยเขาเก็บได้หมดเลยนะครับก็เลยทำให้โมเมนตัมของ แอล เอ Clippers ในช่วงท้ายเนี่ยดีกว่า แอล เอ Lakers ครับและสุดท้ายก็เป็น Clippers นี่แหละครับที่เบียดเอาชนะไปได้แบบระทึกเหลือเกินชัยชนะในวันนี้นะครับทำให้ แอล เอ Clippers ที่มีหัวหน้าโค้ชที่ชื่อว่า tyronn lue เนี่ยในช่วง หก เกมหลังสุดที่ทั้ง แอล เอ Clippers กับ แอล เอ Lakers เจอกันเนี่ย Clippers เก็บเรียบเลยนะครับทั้ง หก เกมเลย และย้อนกลับไปตั้งแต่ฤดูกาลปี สองพันสาม ปี สองพันสี่ เลยนะครับในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกของพวกเขาเลยนะครับที่เจอกันผ่านไปแล้ว สาม ครั้งในฤดูกาลเนี่ยมีการแพ้ชนะตัดสินกันเนี่ยแต้มไม่เกิน ห้า แต้มเลยนะครับครั้งแรกในฤดูกาลนี้ที่เจอกันเนี่ย แอล เอ Clippers ชนะไปได้ สี่ แต้ม ครั้งที่สอง แอล เอ Clippers ก็ชนะไปได้ หนึ่ง แต้ม และในเกมวันนี้ก็ชนะ สาม แต้มครับเรียกว่าเบียดกันเหลือเกินแต่สุดท้าย แอล เอ Clippers ก็คว้าชัยชนะไปได้ครับทั้งสองทีมยังคงต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งสุดท้ายในฤดูกาลปกติชัยชนะวันนี้ทำให้ แอล เอ Clippers เนี่ยมีผลงานกลับมาแตะระดับ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกมหน้าพวกเขาจะเตรียมตัวเดินทางไปเยือน Houston Rockets ครับเป็นเช้าวันจันทร์นะครับช่วง เจ็ดโมง เพื่อนๆมาติดตามชมกันนะครับว่า แอล เอ Clippers จะชนะได้หรือเปล่าเจอกับทีมเป็นรองแบบนี้เนี่ยควรจะคว้าชัยชนะให้ได้นะครับเพื่อที่จะยืดสถิติในการชนะต่อไปครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มารอติดตามชมกันดีกว่าครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Charlotte Hornets อัด Toronto Raptors ยับเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ เก้าสิบสาม Terry Rozier กับ Kelly Oubre Junior มีเกมที่ดีเหลือเกิน San Antonio Spurs ยื้อเอาชนะ Washington Wizards ไปได้แบบฮือจับค่ะ ต่อเวลาถึง สอง ครั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เดชอนเต้เมอร์เรย์ triple double ครั้งที่ สิบสอง ของตัวเองในฤดูกาลนี้ โอ เค ซี Thunder บุกไปเอาชนะ Indiana Pacers คาบ้านในช่วงต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์กดไปถึง สามสิบหก แต้ม Orlando Magic เอาชนะ Houston Rockets ไปได้ในศึกทีมท้ายตารางอ่ะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด Miami Heat บุกไปเอาชนะ New York Knicks หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อย แม้ อาร์ เจ Barrett จะทำแต้มถึง สี่สิบหก แต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นก็ตาม Utah Jazz ไม่ยอมแพ้ Dallas Mavericks เอาชนะไปอย่างยอดเยี่ยม หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยเก้า โดโนแวนมิเชลยิง สาม ลงไปถึง เจ็ด ลูกอ่ะมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง New Orleans Pelicans บุกไปเอาชนะ Phoenix Suns ทีมอันดับหนึ่งของลีกคาบ้านแบบผิดคาด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสอง ซี เจ แมคคอลัมยังคงร้อนแรงกับกดไปถึง สามสิบสอง แต้ม เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะแฟนๆ แอล เอ Lakers ก็ปวดใจกันต่อไปแต่ละเกมเนี่ยลุ้นระทึกแล้วก็ปวดใจซะเหลือเกินนะคะ
จริงครับ
เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรคะคอมเมนต์มาคุยกับแอดมินตูที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะไม่พลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ แล้วก็คลิปที่เต็มไปด้วยข้อมูลสถิติค่ะ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ